สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องอันไทยแลนด์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปตายแรงอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะตึงแค่ไหนแล้วพวกเราจะไหวไหมไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลยนะครับ ตรงนี้คนเอะิต,ตัวไว<อ>้ววคนน้เยอ้ โอ้ยย oh, ังไม่มีเกาะเลย หน้าผมอ่ะของอยู่นี่สก,การี่อัพหนึ่ง ขอบคุณนะพี่ร้าผมสาวพวกพวกพวกอยู่ด้วยกันด้วย หายตัว um> ีัว่เด้อืมแป้ว่าพี่เอ็มจะมาพี่เอ็มไม่มาพี่เอ็มทอดใี่ี่มี่าฮ่าฮ่าดีดีน แตกเลยร้องเลยแตกเลยเอ้ยอย่าตรงนี้มีคนเออยเย็นกูนด้ยเย็นกูนด้วงไฟที่คลังแสงไฟตรงนั้น ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยถ้างมีจะทำแซดเหลโหรอกดล็อกข้างแสงแล้วอ,อย่างน้อยก็จำสองหรือว่าจับ ข้างหน้าข้างหน้าบวกกันพบศัตรูแล้วตรงในดพบศัตรูแล้วบวกกันดิ <c oughs> ต้องออก็ให้คนเดิมที่ผมยิงมันนี่ว่าช่วยด้วยมันก็ย,ยิงกูได้เนาะ

ไอ้หลงตพกระป๋องหายเกี่ยะทำไมลงแต่เจอแต่คนวะอุ้ยเจอแต่คนโว้ยอย่า

แค่สองปวยอับอายเขาชิบหายลงแต่ตรงไหน,นเจอแต่คนลงตรงนี้กูเจอคนอีกแล้วหลอกบานเลยเนี่ย มาเด้งจ้างเบาตาจู โอ้ออยมเขาหดด้วยยผมเกิดไม่รู้กี่รอบแล้วพี่แล้วผมก็ตายนะแล้วไปฝังไปฝัง mềm tuổi bí nhỉ không แทบไม่ได้ทำอะไรด้วย <amp> ไปที่ทาแสงเป็นตัวถ่วงครับสู่จะห้าชุบกัน่ไม่น่าชุบได้ไม่น่าชุบได้ได้ชุบได,ได้ได้หรอได้ไป

thank uh -huh. โอเคครับคลิปนี้ผมก็ทําเต็มที่แล้วนะครับผมก็ได้ที่2นะครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อ,ตอไปและให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อ,ตอไปนะครับสวัสดีครับผม